สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของมัมมี่กันดีกว่านะ แต่เวลาเราพูดถึงมัมมี่เนี่ยเราคงจะนึกถึงศพที่มันแบบมีผ้าพันอะไรเป็นแบบปีศาจโผล่ขึ้นมาน่ากลัวน่ากลัวอะไรแบบนี้ใช่ไหมในวันนี้ผมไม่ได้จะพูดถึงมัมมี่แบบนั้นนะครับผมแต่ผมจะพูดถึงมัมมี่ที่ถูกขนานนามว่าเป็นมัมมี่ที่สวยที่สุดในโลกนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นมัมมี่ที่ค่อนข้างจะมีอาถรรพ์ปริศนาอีกด้วยเพราะผู้คนมักจะบอกว่ามัมมี่ที่สวยงามนี้นั้นชอบกระพริบตาขึ้นมาเองได้มัมมี่นี้นะครับผมคือมัมมี่ของเด็กสาวที่มีนามว่าโรซาเลียลอมบาโดครับเธอคนนี้เป็นเด็กชาวอิตาลีที่เสียชีวิตจากโรคปอดบวมในช่วงปี 1920 นั่นเองซึ่งในช่วงอายุตอนนั้นเนี่ยก็อายุเพียง 2 ปีเท่านั้นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเด็กน้อยที่ยังผ่องใสบริสุทธิ์เป็นอย่างมากและด้วยความรักของครอบครัวนี้เองเนี่ยตัวของพ่อก็แบบว่ารักลูกมากๆอ่ะอยากจะเก็บลูกเอาไว้นะครับผมแล้วก็ได้ไปว่าจ้างนะครับให้มีการทำศพลูกตัวเองเนี่ยเป็นมัมมี่ขึ้นมานะครับแล้วก็เก็บดูแลรักษามาอย่างดีเลยนะครับให้ไม่เน่าสลายเนี่ยและณปัจจุบันนี้เองอ่ะวันเวลาก็ได้ผ่านล่วงเลยมากว่า100ปีแล้วนะครับมัมมี่ของหนูน้อยโรซาเลียนั้นยังคงถูกเก็บรักษาอย่างสมบูรณ์อยู่เลยสภาพในตอนนี้เนี่ยเรายังเห็นเป็นรูปคนที่ดูปกติมากๆเลยนะครับเหมือนเป็นเด็กสาวที่หลับไหลอยู่ตลอดเวลาหลับไหลไปชั่วนิรันดร์นั่นเองซึ่งแน่นอนเลยครับผมด้วยความที่ว่ามัมมี่นี้นั้นมันสมบูรณ์มากๆเลยเหมือนคนนอนอยู่จริงๆเลยนะครับอวัยวะภายในเนี่ยจากการเอ็กซเรย์แล้วอ่ะก็ยังค้นพบว่ามันยังคงอยู่เหมือนเดิมเลยด้วยซ้ำไปนะครับผมทำให้มีผู้คนจากทั่วทุกสารทิศจากทั่วทุกมุมโลกเลยครับอยากจะเดินทางมายนโฉมมัมมี่หญิงสาวผู้หลับไปชั่วนิรันดร์อย่างโรซาเลียลอมบาโดเนี่ยกันเยอะมากๆเลยนะครับผมซึ่งก็ทำให้ตัวของเธอเองเนี่ยได้รับจุดสนใจเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็มีผู้มาเยี่ยมชมเนี่ยนะครับผมมากมายแต่ทีนี้เองนะครับผมมันก็ได้เริ่มมีเรื่องราวประหลาดๆเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าได้มีคนมาดูตัวเธอเนี่ยและเห็นเลยว่าเฮ้ยมัมมี่มันกระพริบตานี่หว่าหลายคนด้วยนะครับไม่ใช่คนเดียวนะครับผมผู้คนก็ยิ่งกล่าวขานเรื่องราวของเธอเนี่ยก็ยิ่งดังขึ้นไปอีกดังขึ้นไปอีกเลยจนเธอเนี่ยได้ถูกกล่าวขานว่าเป็น Sleeping Beauty แห่งคาปูชินคาตาโคมในเมืองปาเลโมในซิซิลีนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอาถรรพ์แล้วก็มีคนเนี่ยนะครับผมเห็นเหตุการณ์เนี่ยบ่อยมากๆจนเรียกได้ว่าเธอเนี่ยถูกบอกไว้เลยว่าเป็นศพที่กระพริบตาได้หลายครั้งใน1วันด้วยซ้ำมันต้องมีผีหรือมีพลังวิญญาณอะไรเนี่ยอยู่แน่นอนเลยนะครับแล้วคนเนี่ยก็บอกอีกว่าตัวของเธอเนี่ยมีตาสีฟ้านะและดวงตานั้นน่ะมันถูกเก็บเอาไว้รักษาไว้อย่างดีราวกับว่าเธอเนี่ยยังคงมีชีวิตอยู่จริงๆเลยแล้วทีนี้ก็เลยมีการสืบสวนเข้าไปนะครับจากหลายๆฝ่ายจากนักวิจัยแล้วก็จากคนที่สนใจเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผมเพื่อที่จะหาความจริงว่าทำไม ศพของเด็กน้อยคนนี้เนี่ยถึงกระพริบตาได้ทุกวันเวลาหลายๆ ครั้งเลยล่ะ ก็มีคนเนี่ยตั้งทฤษฎีมามากมายนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องราวเหนือธรรมชาติ เรื่องราวพลังวิญญาณนั่นเองครับ แต่เรื่องนั้นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เราไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับ ก็ได้มีคนเนี่ยตั้งทฤษฎีมาต่อว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นที่อุณหภูมิของห้องหรือเปล่า แบบว่าอุณหภูมิเยอะ อุณหภูมิเย็นลง อุณหภูมิร้อนขึ้นเนี่ยส่งผลกับหนังตาของเธอทำให้เรารู้สึกเนี่ยว่ามันขยับได้หรือเปล่า ก็มีคนตั้งทฤษฎีนี้ขึ้นมา แต่ทฤษฎีที่เราทุกคนเนี่ยดูจะเชื่อได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นทฤษฎีที่ถูกเชื่อกันมากที่สุดเลยนะครับผมก็คือทฤษฎีของชายที่มีชื่อว่าดาริโอ พรอมบิโน มาสคาลีที่ได้ให้เหตุผลมาว่าที่เราเห็นตัวของเธอเนี่ยกระพริบตาทุกวันเนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วนะครับมันเป็นภาพลวงตาที่เกิดขึ้นจากมุมแสงของหน้าต่างของหลุมศพเนี่ยที่มันตกกระทบลงมาแล้วมันก็เปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวของเธอกระพริบตาได้นั่นเองแต่จริงๆแล้วนะครับผมตัวของเธอไม่ได้กระพริบตาแล้วก็สิ่งที่ช่วยเสริมให้รู้สึกว่าตัวของเธอเนี่ยกระพริบตาจริงๆก็คือจริงๆแล้วเปลือกตาของเธอไม่ได้ปิดสนิทเหมือนคนหลับตาแบบหลับสนิทตั้งแต่แรกมันก็จะมีช่องอยู่นิดหน่อยทำให้บางทีเนี่ยพอแสงมันตกอ่ะรู้สึกเหมือนว่าศพกระพริบตาได้จริงๆขึ้นมาแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่พลังวิญญาณหรืออะไรเลยมันคือเหตุผลทางแสงทั้งนั้นก็คือเรื่องของวิทยาศาสตร์นั่นแหละแต่ถึงแม้จะมีคำอธิบายมาแล้วนะครับก็ยังมีคนบอกอีกว่าเธอน่ะกระพริบตาจริงๆแล้วก็เห็นเป็นลูกตาแบบปึ๊บๆขึ้นมาเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่แบบ 100% นะถ้าท่านผู้ชมอยากจะหาข้อพิสูจน์จริงๆเนี่ยผมคิดว่าลองไปพิสูจน์ด้วยตัวเองดีกว่านะครับยังไงในวันนี้นะครับผมก็หมดเวลาลงแล้วนะครับผมกับเรื่องราวมัมมี่ที่สวยที่สุดในโลกและถูกขนานนามว่าเป็นมัมมี่ที่เฮี้ยนที่สุดด้วยนั่นเองครับมัมมี่ที่กระพริบตาทุกวันวันละหลายรอบด้วยครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ